สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับอันนี้ติดทะเบียน
วันนี้มาเที่ยวบุกกทม
บางกระเจ้า
โดยที่ให้เจ้าถิ่นพาเที่ยว
ใช่ เจ้าถิ่นก็คือ
แต่เจ้าถิ่นอยู่ไหน
อยู่นี่ <laughs> นี่คือเจ้าถิ่นนะเพราะว่าไม่เคยมา
บางกระเจ้ามีอะไรบ้าง
ใช่ไหม
แต่เคยได้ยินแต่ชื่อไม่เคยมา
มีตลาดบางน้ำผึ้งแล้วก็ปั่นจักรยาน
เราเมื่อ
แต่เราไม่ปั่นหรอกเราไปปั่นที่สวนอย่างเดียว
อุณหภูมิประมาณ30
ใช่ฮะ
กว่าองศา
คนเยอะมากนะวันอาทิตย์
เออแต่หิวละ
นี่ครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษฮะ
Never walk alone
ยูนิเวอร์กันหรอช่วงนี้เราไม่ดูบอล
แต่ชอบ
<laughs> พาคุณอาเที่ยวครับ
แต่จริงๆแล้วเชียร์แมนยูกว่า
พาคุณอามาเที่ยวด้วยครับวันนี้
ได้ค่ะ
เชียร์แมนยูใส่เสื้อลิเวอร์พูล
เออ
ก็ มาชิวๆมาเดินเล่นกินขนม
ใช่
กินข้าวแล้วก็ มาดูบางกระเจ้าหลังจากที่ไม่ได้มาประมาณ7 ปีฮะ ตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไรนะ แต่คนเยอะมากวันนี้วันอาทิตย์ด้วยล่ะ ก็เดี๋ยวหาอะไรกินที่ตลาดบางน้ำผึ้งก่อนครับ ของกินเยอะมากฮะ
อยากรู้ว่าบางกระเจ้ามีอะไรที่มันเป็นของพื้นถิ่น
ไม่รู้เหมือนกัน
ตั้งแต่ ไม่รู้เหมือนกันรู้
ฝากคนพื้นที่
บอก
<laughs> ถ้าได้มาดูช่วยเม้นบอกหน่อยคราวหน้าจะมานะ
อะไรอร่อย
นี่เนี่ยเจอไก่ย่างบางตาลแคบหมู
คือ เราก็นึกออกแค่ว่าบางกระเจ้าก็คือมา
ปั่น
ตลาด
ตลาด
จักรยาน
ปั่นจักรยานแล้วก็ นั่นแหละ
วิวชมวิว
ปอดกรุงเทพนะครับ ประมาณนี้ฮะ อ่ะเดินตลาด
เป็นของดีเมืองชน
หนองมนหนองมน
หนองมน
ยังไม่รู้ว่าของที่นี่มีอะไร
นี่ลูกกาด
นี่ก็เมืองเพชร
ที่นี่เขาอาจจะรวมของดีทั่วประเทศมาก็ได้
เมืองเพชร
มีเมืองชนเมืองเพชร มีแบบ
เสื้อ
ซื้อ
เสื้อชอบชอบ
อะไรก็กู มีของดีจากไหนอีกหอยแมงภู่
บ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอม
มีคั่วหอยอันนี้
ได้นะคะ
มันก็คือ
กาแฟ นี่บลูเบอรี่ส้ม
เป็นกล้วยอบน้ำผึ้งเหมือนกันแต่
เป็นกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ
พันแป้งอันนี้
เรามาต่อยอดเพราะกล้วยเราเป็นโอท็อปอะค่ะ ค่ะ ก็ต่อยอดอันนี้สไตล์ไทย อันนี้แบบอินโด
อ๋อ
ใช่
อ๋อต้องถามพี่ดีกว่าบางกระเจ้ามีอะไรดีอีกอะคะตลาดเนี่ยต้องซื้ออะไรอะคะ
ตลาดนี้เหรอ
ที่เป็นของ
คือส่วนใหญ่อะ ที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมาเช้าเช้าแล้วก็จะไปโซนไปเดินโซนชาวบ้านก่อนโซนชาวบ้านก็จะมีของแบบ ที่เขาแบบปลูกเองหรืออะไรเองพวกผักผลไม้พวก
อ๋อ
ปลอดสารพิษในพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ค่อยมาเดินซื้อที่หลังเพราะอันนี้จะปิดเช้ากว่าแต่ฝั่งนู้นอ่ะบางที2-3
อ๋อ
โมงอะ
ปิดแล้ว
หมดแล้ว คือของเขาหมดไงเป็นของโซนชาวบ้านที่เขาทำมาเองไง
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
สองคนไม่รู้จัก กล้วยโมเลนทอดนะครับพามาซื้อซะเลยแล้วก็ ถือโอกาสสัมภาษณ์แม่ค้านะฮะว่า ของดังบางกระเจ้าคืออะไรเขาบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยจะมีตลาดที่แบบชาวบ้าน handmade ขายผักขายอะไรนะครับ แต่ว่าสายๆเนี่ยจะหมดแล้วนะฮะแต่โซนนี้เป็นโซนโอท็อปที่ปิดตอนเย็นนะครับ แล้วก็มีของกินอยู่อีกฝั่งนะฮะ นี่ครับ ทำหน้าท
สัมภาษณ์ได้ว่าไงบ้าง
ี่ได้ดีครับพิธีกร
ยุวทูต <laughs> เป็นยุวทูต
เป็นคลิปที่มีสาระที่สุดตั้งแต่ทำมาแล้ว
ไม่ก็ไม่รู้ไงว่ามีอะไร ก็เลยอยากรู้
โอเค
เขาบอกว่าตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา
ไป
จะเป็นมีที่นั่งริมน้ำร้านอาหารและที่นั่งในน้ำริมน้ำแต่บอกว่าข้าวหน้าเป็ดร้านนี้ก็อร่อย
จะเป็นอะไร โอเค ไม่กินเป็ดครับ
ไม่กินเป็ดค่ะ
เลี้ยวขวามา
หาก๋วยเตี๋ยวกิน ไหนบอกว่าเป็นโซนของกินไงทำไมมัน
เขาบอกว่าเดินลัดไปก่อนริมน้ำ
อ๋อ เพราะตรงนี้นี่เหมือนเดินอยู่ตลาดนัด <laughs> มากกว่านะ
เขาบอกว่าของกินน่ะต้องไปฝั่งนู้นเป็นหลัก
อุ๊ย หมา
เห็นแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละ
บอกว่าของกินฝั่งนู้นนะชาวบ้านเขาเอามาขาย
เฮ้ย
แต่ว่ามันจะหมดตอนช่วงบ่ายโมงบ่ายสองอ่ะ
ทำไม ยังไม่ทันอะไรเลยถ่ายแต่หมา <laughs> ตอนนี้
ช่วงบ่ายโมงบ่ายสองเขาจะหมดเร็วเพราะว่าของเขาหมดก่อนพวกชาวบ้านเขาจะเอามาขายกัน
อยากซื้อหลายอย่างแต่ตอนนี้ขอไปกินข้าวก่อนนะฮะแล้วค่อยกลับมา
ตรงไหนนะตะโกน
ไม่ใช่ละ
เนี่ยเขาบอกเขาเลี้ยวขวามา
อันเนี้ย
หรือต้องเดิน
ใช่ไหม
อันเนี้ยมั่วแล้ว
ข้ามไปเลี้ยวขวาต้องเดินข้าม
อันเนี้ย
หรือตรงนี้เหรอ
พิธีกรคุณ
หรือตรงนี้อ่ะ
ไม่ใช่นู่นมันอยู่ข้ามน้ำตรงนู้นเมื่อกี้ที่ถามไงว่าข้ามน้ำยังไง
มันต้อง เหมือนต้องข้ามน้ำไป
พิธีกรสองคนคุณ
ไม่ก็เดินตามเลี้ยวขวาแล้วเหมือนต้อง
ไม่เขาบอกว่าเลี้ยวขวามา
โอเค
ข้ามน้ำ
เดินกลับไป ไม่มีน้ำให้ข้ามแล้ว เจอแล้วทางที่ถูกต้อง คือเดินจากร้านโมเลนเมื่อกี้แล้วก็ตรงข้ามมาเลยนะแล้วค่อยเลี้ยวไม่ใช่ไปเลี้ยวตรงนั้น ก็จะเจอโซนริมคลองนะครับที่เป็น
เพราะความหมายว่าเลี้ยวขวาคิดว่าน่าจะขวานี้
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวอะไรเยอะๆนะฮะ
รถเลยไปที่เลย
เดี๋ยวดู เลือกร้านว่าจะกินอะไร คือฝั่งนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าชาวบ้านจะมาขายผัก
ใช่
ใช่
ตลาดตรงเนี้ย
แถวนี้ด้วยเหมือนกัน
แต่ก็แต่บ่ายๆบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสาม
ตลาดนี้เขาบอกว่าก็จะปิดเร็วหน่อยนะฮะ เป็นที่ชาวบ้านมาขาย เราต้องเลือกสักร้านละ
นะคะ
เป็นไงฮะโมเลน จริงมันต้องเป็นกล้วยนะนี่ไปสั่งสตรอเบอรี่
ไม่ก็เข้าใจว่ามันเป็นไส้กล้วยด้วย
หนูเข้าใจเหมือนกัน
เออแล้วมันหอมสตรอเบอรี่
ไม่ใช่ครับ อันนี้คือถ้าเป็นสตรอเบอรี่ก็คือไส้สตรอเบอรี่เลย
อ๋อนึกว่าเป็นแค่อ่ะแล้วของมะปรางเป็นเผือกเลยป่ะมะปราง
เมื่อกี้เป็นกล้วยค่ะอันนี้น่ากินมากใช่
ข้ามมาก่อน
เป็นใหญ่โฟยำเพิ่มเกี๊ยวปลานะคะ น่ากินมาก เกี๊ยวปลา
เย็นตาโฟฮะน่ากินมาก
ใช่
เป็นไง
ยังไม่ได้คน
อ่ะ
เมื่อกี้กินไปแล้วแบบอ๋อยังไม่ได้คน
หันกลับไปชิมโมเลนต่ออ่ะชิมมันที่เป็นกล้วยมั่งอ่ะ
ก็ต้องกิน original เลยแล้วถ้าชาเขียวมันจะเป็นกล้วยไหม
ใช่ มันก็คงเป็นแบบครีมครีมชาเขียวมั้ง
บลูเบอร์รี่อะไรเงี้ยอันนี้เป็น original แต่แป้งเป็นสีเขียวมีงาดำ
ก็เป็น กล้วยพันแป้งทอด
หักก่อน หักก่อนอ๋อเป็นกล้วยอันนี้เป็นกล้วยอันนี้เป็นกล้วย
แล้วก็ต้อง จิ้มน้ำผึ้ง คล้ายๆกินคุกกี้นะ
ก็มีกล้วยอยู่ข้างใน
ใส่
มันบอกว่า แป้งเหมือนพายหรือครัวซองก็ไม่ใช่เพราะแป้งมันหนากว่าเนาะ
แป้งเหมือนพาย
เย็นตาโฟมาอีกชามแล้วครับอันนี้เป็นทะเลฮะ อร่อยไหมสรุปคนหรือยัง
คนแล้ว
กินแล้ว
ว่ามัน light ไป light ไปนิดนึงเพิ่มปรับเพิ่ม
จางๆหน่อย
ใช่ค่ะ คือเขาใส่น้ำคือน้ำเขาค่อนข้างเยอะอะ
ประมาณนี้ครับ โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันเสียงดังมากเลยแถวเนี้ย <laughs> เสียงต๊อกแต๊กของคุณตาดังมากนะฮะ เดี๋ยวเจอกัน กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเดินตลาดต่ออีกนิดนึง กินเสร็จแล้วก็มาเดินกันต่อฮะแต่ฝั่งนี้ตลาดวายหมดแล้วนะ ฝั่งที่เป็นชาวบ้าน คือฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ ชาวบ้านนะ เนี่ยเมี่ยงคำนี่ก็ได้
เมี่ยงคำไหมคะเชื้อมูลอ่อนเลยค่ะ
อ่ะแล้วเนี่ยล่ะ
เอาไหมหนูสักชุดหนึ่งลูก ชุดหนึ่งจ้า
ไม่กอไหม
อร่อยนะ
เอาไหมคะ
อ่ะงั้นเอาชุดเดียว
เอาเลย50 บาทค่ะ
ก็คือโซนตรงนี้มาก็เป็นชาวบ้าน มาขายของนะฮะ ไม่เหมือนโซนแรกที่เราซื้อโมเลนนะตรงนั้นก็คือเหมือนรวมโอท็อปจากทั่วประเทศมา
<laughs>
เป็นแต่ว่าตรงนี้ก็คือ
เน้นเป็น ขนมของกิน
แบบชาวบ้านอยากขายอะไรก็ทำมาขายนะฮะ
ชาวบ้านชาวบ้าน ขนมเทียน
แต่ว่าโซนด้านนี้ก็จะปิดเร็วหน่อย จะวายเร็วหน่อยนะครับตอนนี้บ่าย 3นะฮะวายไปเกิน 90% แล้วล่ะ เขาเก็บว่าว เอาไหม
เป็นขนมฮอตฮิตของเรา กินจน กินจนลิ้นพัง
ที่นี่นี่คนพาหมามาเยอะนะ
เขาน่าจะ pet friendly อะตลาด
เป็น pet friendly จริงๆคือเขาก็ไม่ได้ห้ามอะไร <laughs> มันก็เป็นตลาดน้ำ ตลาดนัดอะไรประมาณนั้นนะฮะ
แต่ทุกคนก็คงเหมือนรู้ว่าเขาเอามาได้เขาก็
ใช่
พาแบบรถเข็นมา
ก็คือตัวเล็กๆอ่ะอุ้มมามั่งใส่รถเข็นมามั่งจูงเดินมั่ง
ใช่
ข้าวหลามหมดเย่
อดกินโลงี้เข้ามาเดิน
เข้ามาแล้วซื้อเลยดีกว่า
เออซื้อตอนแรกใช่
3:30นะก็เริ่มหมดละทยอยหมด
ไม่ใช่แค่โซนด้านในหรอกโซนด้านนอกอยู่ด้วยแหละ
ใช่ โอเคครับ
หวังว่าจะมีร้านอื่นยังมีความหวังอยู่
เดี๋ยวออกจากตลาดแล้วก็ไปกันต่อ ไป เมื่อกี้กินเข้าไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวพาไปออกกำลังกาย รีวิวตลาดหน่อยฮะ
เอ่ ของกินเยอะค่ะ ของกินอร่อยอร่อยเยอะ แต่ว่า ต้องมาเช้าๆหน่อย มาเร็วๆหน่อย นี่ก็เดินกำลังสบายไม่ได้แออัดมาก แล้วก็มีของขายหลากหลายไม่จำเจ ถ้ามีเวลาก็เดินทั่วๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามีอะไรให้ดูเรื่อยๆ มีอะไรให้ซื้อ เนี่ยขนาดแป๊บเดียวไม่ได้มี target มากก็ยังแบบ มีนั่นนู่นนี่ติดมือมานึกออกปะ เออ ของหายากของอะไรก็มีบ้าง ลองมาแวะมาดูกันดีกว่า
เคยมาครั้งแรกค่ะ ก็อย่างที่หมอปังบอกก็มีของขายเยอะค่ะ แต่เราอาจจะมาช้าไปนิดนึง แต่ก็ยังพอเห็นอะไรอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่ได้เจออะไรที่แบบเหมือนพิเศษกว่าที่อื่นที่เป็นของ
กิมมิคของที่นี่
กิมมิคที่ต้องมาที่นี่แล้ว The must ที่เราจะต้องหาหรือต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ชอบมีข้าวเกรียบว่าวไม่ได้หาได้ง่ายๆ
<laughs> ได้ของกินโดนใจ
กรุงเทพหายากนะ
ได้โดนใจ ไม่ได้หาซื้อกันง่ายๆนะ ซื้อเสร็จเราต้อง
อืม
ลำบากอีกในการดูแลไม่ให้มันแตก
<laughs> อันนี้คือลำบากสุด
ใช่ โอเคค่ะ
ไปต่อ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวเกรียบว่าวนะคะ
มาถึงที่
สวนสาธารณะและสวนพฤกษชาติศรีนครเขื่อนขันธ์
สวนศรีนครเขื่อนขันธ์
ต้องอ่านให้ครบอ่านให้ครบ
พาไปแนะนำบางกระเจ้ากันหน่อย จะได้ไม่ต้องอินเสิร์ต <laughs> ขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจอินเสิร์ต
คือเดินเดินอยู่ไม่มีความรู้สึกว่าเลยอยู่ตรงกลางกรุงเทพนะมันไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเลย
นะฮะ นี่คือทางเข้าบางกระเจ้านะ มันก็จะเป็นแบบเป็น
สะพานข้าม
เขาเรียกว่าอะไรกระเพาะหมูอ่ะ คือแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะ โค้งอ้อมบางกระเจ้ามาอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีคลองลัดโพที่ตัดเป็นทางลัดอยู่ตรงนี้ตอนนี้เราอยู่นี่ สวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับเมื่อกี้เรามาจากตลาดบางน้ำผึ้งคือตรงนี้แล้วเราก็ขับอ้อมมาปั๊บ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  นี่พิพิธภัณฑ์ปลากัดด้วยนะ แต่วันนี้ไม่ได้ไปละไม่ทัน แต่เคยไปแล้วนะครับ
ท่าเรือเยอะมาก
น่ารักดี
ท่าเรือเยอะมาก
ใช่ แล้วก็มีท่าเรือเนี่ยอย่างมีท่าเรือวัดบางน้ำผึ้งอะไรเงี้ยที่เขาแบบถ้ามา แบบไม่มีรถก็ข้ามเรือ ตรงวัดบางน้ำผึ้งนะครับแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยไปที่ BTS บางนาได้ นะฮะเป็นอารมณ์นี้ครับบางกระเจ้า คนขี่จักรยานเยอะนะ
ใช่
คือจะขี่รอบๆบางกระเจ้าเลยก็ได้นะครับมีที่เช่าจักรยานอยู่หลายที่ทั้งแถวท่าเรือทั้งตรงตลาดบางน้ำผึ้งเมื่อกี้
ตลาด
แล้วก็ถ้ามาที่สวนเนี่ยเขาก็มีจักรยานให้เช่าขี่ในสวนตรงนี้อีกนะ แต่เราไม่ขี่แล้วเพราะว่า ร่างกายไม่สมประกอบ <laughs> แล้วก็มีเวลาน้อยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเดินเล่นกัน
มาชม
สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็
มาชมสวนกลางเมือง
จะไปนั่งคาเฟ่ก่อนแล้วก็จะไปสิ้นสุดกันที่สวนคลองลัดโพนะฮะตรงสะพานภูมิพล
จริงๆคือกลัวอาเหนื่อย เราไม่ได้กลัวเหนื่อย
ใช่ ใช่
เป็นห่วง
เป็นห่วง
เมื่อเช้าอาไปเดินมาแล้ว
<laughs> ไปออกกำลังกายมาเรียบร้อย
จริงๆตรงนี้ก็คือ อยู่ใจกลางกรุงเทพได้เลยนะเพราะว่าข้ามไปก็คือคลองเตยพระราม3บางนาสุขุมวิทนะฮะแต่ว่า ต่างกันป่าคอนกรีตกับป่าไม้
อืม นู่น
บรรยากาศดีมาก
หางเหลืองๆปลาอะไรอ่ะ
ปลาเสือ
ปลาเสือเหรอ
มันต้องกระโดดเลย
ลายจุด
นี่ดูมัน
เนี่ยมีปลาตัวใหญ่และปลาแรด
ร้อง ปลาตัวโตมาก
นิลนะครับ บรรยากาศโคตรดีมีให้อาหารปลาอยู่ด้วยนะครับตรงนั้น
ใช่
ใช่ไหมให้อาหารปลาไหม
ใช่ มีที่ให้อาหารปลา
ไม่ถามว่าไปไหม
เอาไปไหม เราจะอ้อมไปฝั่งนู้นไหมล่ะหรือว่ายังไง
เดี๋ยวเราก็อ้อมฝั่งนู้นแล้วก็เดินกลับมา
เออเดี๋ยวเราอ้อมไปฝั่งนู้นดีกว่า
เดินวนได้รอบเลยครับจากตรง
ใช่
เดินวนอ้อมน้ำไปมีหอดูนกอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ มีสะพานอะไรไม่รู้อะ เขาตั้งชื่อน่าเป็นสะพานยาวๆไม้ตรงนั้นหรือเปล่า
ใช่เป็นสะพานไม้
คืออันนี้ป่ะไอ้สะพานเขื่อนขันหรืออันนู้น
น่าจะนู้น
เพราะเมื่อกี้เห็นป้ายเขาบอกว่ามาทางเนี้ยเป็นหอดูนก
ก็คือเขามีเลนแบบ เลนแฮนดิแคปด้วยนะ
จริงอ่ะ
ก็เนี่ยเขามีเห็นไหมเขามีสัญลักษณ์บนพื้นเป็นแฮนดิแคปหมดเลย
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
เขาเป็นแบบทำทางลาดหมดนะครับเข็นวีลแชร์มาก็มาได้
อ๋อใช่ใช่เพราะเขาเขียนว่ามีจักรยานกับวีลแชร์ได้อะไรเงี้ย
อันนี้พนักงานต้อนรับ
ไปเล่นอะไรมา
ทำไมสีอะไรเคยสีอะไรมาก่อนคนนี้
หูตกข้าง
ตกข้างนึง
หูตกข้างหนึ่ง มอล้อหัน
ตอนนี้มาอยู่ที่ สะพานจุดๆมันคานะครับ <laughs> ที่อยู่ใน
เดี๋ยวไปดูตรงกลาง
สวนนะฮะแล้วเป็นสะพานยาวๆอย่างนี้เลยนะครับข้ามบึงน้ำ เดินแบบชิลๆนะฮะ ถ่ายรูปสวยครับตรงนี้ ขออนุญาตหยุดถ่ายรูป
นี่เท่าไหร่
ไหนขอท่า Y2K หน่อย
ถ้า Y2K
แล้วก็เกิดคำถามว่า
ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้
ตอนนั้นไม่เห็นเคยทำเลย
ตอนนั้นก็ทำท่าอย่างนี้กัน
<laughs> นี่ครับวัยรุ่น Y2K ที่แท้จริงครับ
วัยรุ่น Y2K ใช่ค่ะ
ไม่เห็นเคยทำท่านี้นะก็ปกติอย่างนี้
ไม่เคยก็ทำท่าอย่างนี้
ถ่ายสติกเกอร์ทำท่าไหนคะ
ก็อย่างนี้แหละ
ตอนนั้นยังไม่มีด้วยตอนนั้นยังแบบธรรมดา
ก็แบบ
แล้วอ๋อต้องเอียงหัวเข้าเอียงหัวเข้าแบบไฮไฟไฮไฟหน่อย
เออต้อง ใช่ใช่ ต้องเอียงหัวเอาหัวเข้าใกล้ๆกัน
แบบเนี้ย
มีแต่หัว มีแต่หัวถ่ายสติกเกอร์มีแต่หัวเออใช่
แล้วก็ทำอย่างนี้
ล่าสุดเป็นคอนเทนต์ Y2K
ไม่เข้าใจว่า
ไอ้นี่มาได้ยังไง
Y2K แล้วมันมาอย่างนี้มันมายังไงนะ
ดูด้วยว่านะ
วอนวัยรุ่น Y2K ช่วงนั้นมาช่วยออกความเห็นกันแต่เนี่ยวัยรุ่นตัวจริงไงโยนเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจ หาอยู่ว่าทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน
งง
กำลังคิดอยู่ว่าเขากลับอะไรเอาอะไรย้อนกลับมาบ้างนะ Y2K
ไม่รู้
บอกว่าตอนนี้มันย้อนกลับไปเป็นช่วงยุค Y2K ใช่ไหมก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าตอนนั้นปี2000นี่ ทำอะไรอยู่อะ
เพจเจอร์
อยู่ปีอะไรคะ ปี2000
จบแล้ว
เรียนจบแล้ว
เรียนโทอยู่ ใช่ไหม
เริ่มเรียนแล้วใช่เริ่มเรียนโทแล้วอาม่าเสียอาม่าแพ้
เริ่มเรียนโท
Y2K
ปี2000
พอวันขึ้นวันที่ 1มกราปุ๊บเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
ดิฉัน6 ขวบ
เข้าแล้วไม่ได้ออกเลย
อันนี้ออกในคลิปได้
ได้ปะ
อันนี้เก็บอันนี้
ได้ปะ
สะเทือนใจใครหรือเปล่า
เก็บไว้
จำได้แต่ว่าแม่แพ้อาม่าแพ้ Y2K ค่ะ พอวันที่1มกราปุ๊บเข้าโรงพยาบาลเลยไม่
โอเค
ทีแรกเตรียมการว่าจะมีออกไป standby อยู่ที่ทำงานนะคะพอเตรียมการว่าจะต้องมีปัญหาอะไรแน่ว่าตอนนั้นมันดังมากว่าถ้าเปลี่ยนเป็นปี2000เนี่ย ระบบคอมนู่นนี่นั่นจะต้องมีปัญหา
จะมี
ทุกอย่างทั้งคนโค้งคนไข้จะต้องมีสรุปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเกิดขึ้นอย่างเดียวคือพี่โทรไปบอกว่าแม่ไม่ไหวแล้วต้องพามาโรงพยาบาล
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคฮะสรุปว่า
สรุปแม่เราแพ้ Y2K อยู่คนเดียว
ถ้าใครรู้ว่าท่านี้มาจากไหนก็
ช่วยบอกด้วยนะ
ช่วยบอกด้วยแล้วกัน
อยากรู้พยายามคิดอยู่ว่าหรือเพราะมันเป็น Y แล้วมัน2แล้วพอพี่พัมมาถึงจะต้องทำนิ้วแบบนี้ด้วยถึงจะเป็น K ป่ะ ต้องทำนิ้วแบบนี้ด้วยถึงจะเป็น K ต้องอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่รู้ สงสัย เหรอ
อย่างเงี้ย
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ถึงจะเป็น K ไงไม่งั้นมันจะไม่เป็น
โอเค
K ต้องเป็นอย่างเงี้ยต้องเป็นอย่างเงี้ยต้องแบบให้นิ้วกลางๆอ่ะต้องนิ้วกลางๆมันถึงจะเป็นออกแนว K อ่ะ
มั้ง
คิดเอา
ไปกันเถอะเรา
อ่ะไปต่อ
move กันเถอะ
นี่เป็น พื้นที่ฟื้นฟูป่าเชิงนิเวศ40ไร่เป็นไงอ่านตามป้ายทุกคำ
แล้วก็มีหอดูนกอยู่ข้างหน้า
ใช่ไม่ถึงสักทีหอดูนกเนี่ย <laughs> เดินมาสักพักแล้วนะเข้าป่ามา ระยะหนึ่งแล้ว
เดิน เข้าป่าแล้ว
ยังไม่ถึงหอดูนกเลย
<laughs> แต่ที่นี่นกก็คงจะเยอะนะตามธรรมชาติในเมืองมันไม่ค่อยมีป่าที่นี่ก็นกก็อาจจะมาทำรังอะไรเยอะ
รังนกรังนก
ใช่ที่อยู่อาศัย
ที่บ้านเราก็มีรังนกเยอะ
นกกระจอก นกพิราบอะไรเงี้ยเยอะ
มีไอ้นกตัวเล็กๆอ่ะมันเคยมีนกตัวเล็กๆ
หอดูนก
ยังไม่เจอนกเลย
ใช่ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่หอดูนกนะครับเดินเข้ามา ลึก ในสวนเลยนะครับ ก็จะมีหอประมาณ กี่ชั้นนะ2ชั้น3ชั้นนะครับ ให้ขึ้นมาดูนกแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนก
มีแต่
คือมันคงมีแหละแต่เราต้องเพ่งหน่อยเพราะว่า
มี อ่า
ยอดไม้ค่อนข้างจะสูงนะฮะมันก็ไม่ได้เห็นแบบ
แล้วก็เป็นป่าทึบ
ไปไกลมากเท่าไหร่
ใช่ถ้าที่ดินต้องเอากล้อง binocular เนาะมาส่อง
ใช่ ถ้าจะมาดูนกจริงจังก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรอยู่ที่นี่ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่มืออาชีพนิดนึง ดูนกมือสมัครเล่นของเราก็ได้แค่นี้
ก็คือดูแค่ตาไกลๆก็ไม่เห็นแล้วใดๆคือเดินขึ้นมาเหนื่อยอยู่
มารับลม ไงเจอนกสักตัวไหม
นี่ไง
นี่ไง
นก
นกตัวนี้
นกเองค่ะ
นกเองค่ะพี่ตา
หานกอยู่เหรอ
ต้องไปขึ้นอินเสิร์ตว่าคนนี้ชื่อนก
หานกอยู่เหรอ หานกอยู่เหรอ
หนูชื่อพี่ตาค่ะ
นี่ไงคะนก
นกอยู่ข้างๆพี่ตานะคะ ดูยอดกฐินไปก่อนแล้วกัน
อันนี้คืออะไร อันนี้คือกระถินเหรอใช่เหรอ
กฐินไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
ทำไมใบมันใหญ่จัง
ไม่ใช่แล้วกัน
อันนี้คือมะขาม
มะขาม
ตอนนี้แดดมันร้อนน้องคงหลบแดดอยู่
แล้วมันไปหลบที่ไหนบินขึ้นไปหลบ
ข้างล่าง
อ๋ออยู่ข้างล่างแต่เราขึ้นมาข้างบน
เราขึ้นมาข้างบน
อ๋อ
แต่ถ้าเราเสียงมันค่อนข้างดังด้วยอ่ะก็คงไม่มาหรอก
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
คงหลบอยู่แถวนี้
ถ้าจะมาดูนกก็หาวันเวลาที่ สงบกว่านี้นิดนึงประมาณนี้ครับสวนอะไรนะสวนศรีนครเขื่อนขันธ์
ใช่แล้ว
เดี๋ยวรีบไปที่อื่นต่อแล้ว 4:30 แล้วนะฮะเพราะเดี๋ยวเรามีนัดต้องไปเก็บภาพโดรนที่ สะพานภูมิพล
ว้าว
ก่อน 6 โมงเพราะว่า ขออนุญาตไว้แค่นั้น <laughs> ต้องบินก่อนพระอาทิตย์ตกด้วย โอเคครับตัดภาพไปที่คาเฟ่ สุดยอด <laughs>
ตอนนี้เรากำลัง
เมื่อกี้ถอยหลังแบบ Y2K สุดๆนี่ฮะตอนนี้ก็กำลังจะไปที่ร้าน Bangkok Tea House นะครับ ที่จอดรถก็มาจอดที่วัดบางน้ำผึ้งนอกนะฮะ ก็ดูแบบงงๆหน่อยนะแล้วก็พยายามเดินไปที่ท่าเรือแล้วก็มาตรงนี้ครับจะมีป้ายให้เดินไปต่อนะฮะอีกประมาณ 450 เมตร จาก Google Map นะครับ เพื่อที่จะไปที่ร้านนะฮะ คราวที่แล้วจำได้ว่าเดินอีกทางหนึ่งนะที่เคยมาแต่คราวนี้เขาบอกให้มาจอดที่วัดนะครับ อันนี้คือตามป้ายร้านมานะที่บอกให้จอดที่วัดเนี่ย ตรงท่าเรือวัดบางน้ำผึ้งนอกเนี่ยก็คือ จุดที่บอกว่า ถ้ามา จากฝั่ง กรุงเทพทางตะวันออกเนี่ยก็ มาจอดฝั่งตรงข้ามแล้วก็ข้ามเรือมาเที่ยวได้ครับมีจักรยานให้เช่าอยู่ตรงนี้ด้วย จะ ง่ายกว่าไม่ต้องขับอ้อมเข้ามาถึงข้างในนี้นะฮะ เป็นทางเลือกแล้วกันแล้วแต่ว่าชอบแบบไหน มาถึงแล้วฮะร้าน Bangkok Tree House นะฮะ ก็เป็นอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับมีทั้งห้องพัก แล้วก็ร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ
ค่อนข้างสวยเลย
เนื่องจากเวลามีน้อยแล้วก็
บรรยากาศแบบ
สั่งแบบเทคเอา a y แล้วเดี๋ยวก็ไปชมวิวริมแม่น้ำสักพักหนึ่งถ่ายรูปแล้วก็ต้องไปต่อแล้วฮะ
สวยมากบรรยากาศ
มีแบบที่นั่งข้างบน ให้ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ทางนั้นนะครับ กันเนี่ย เป็นป่าโกงกางอยู่ข้างล่าง ไปกระโดดบนนั้นสิ มีที่นั่งชมวิวนะครับ
น้ำลง
ร้านอยู่ตรงนี้ ก็ชมวิวตรงนี้ มีศาลาริมน้ำให้ไปถ่ายรูปได้ เป็นไงอันนี้สั่งอะไรมาฮะ
อันนี้คาปูชิโน่เย็นหวานน้อยค่ะ จาก Bangkok ทีเฮาส์นะคะ หลอดเขา
เป็นหลอดพลาสติกนะครับแต่เป็นหลอดพลาสติกจาก
เป็นหลอดพลาสติก จากพืชด้วยนะคะ
เป็น plant-based นะครับอันนี้สั่ง
บางน้ำผึ้งเลมอนเนด
อันนี้ก็แก้วก็พลาสติกย่อยสลายได้ในธรรมชาติด้วยนะคะ
สุดยอด กลับไปทางนี้ก่อน
แก้ว
ไม่ทำลายธรรมชาตินะฮะ
รักธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
นี่อะไรนะบางน้ำผึ้งเลมอนเนด
เลมอนเนด
ซึ่งก็คืออ่านมาคือสไปซ์ผสมมะนาวผสมโซดา
โซดา
ชื่อว่าบางน้ำผึ้งเลมอนเนด
โอเค เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวกลับไปบ้านทำให้กิน มีมะนาวมีน้ำผึ้งแวะซื้อสไปซ์ค่ะ
สไป
ราคาก็อาจจะสูงนิดนึงนะเพราะว่าด้วย บรรยากาศ ซื้อบรรยากาศแล้วกัน
จริงๆเขาน่าจะลดราคาให้เรานิดนึงเพราะเราเดินไกลไง
ใช่ แล้วเราก็มีเวลาอยู่น้อยด้วยเดี๋ยวเราต้องไปต่อแล้วพระอาทิตย์จะตกแล้วครับ
ไม่ได้ชมแล้วบรรยากาศ
เดี๋ยวจะไปที่สุดท้าย
กาแฟ ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
ก็มีความขมอยู่ว่าแต่ว่ากลิ่นยัง เบาไปนิดนึง
นะ
กลิ่นไม่ดีกลิ่นไม่หอม กลิ่นไม่ได้แบบอยู่ในปาก
อันนี้รีวิวแบบตรงๆนะครับปกติไปพวกเรารีวิวแบบอ้อมๆ
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่
เรารีวิวไปเรื่อยไง
ก็รสชาติรสชาติรสชาติ
พูดกันตรงๆ
รสชาติขมใช้ได้แต่ว่าตัวเองชอบกินแรงๆกว่านี้ค่ะชอบกินแรง
อร่อยค่ะต้องชิม
เขา นี่ชิมอันนี้ก่อนเดี๋ยวนั่น
ๆแต่อยากชิมไอ้นี่ด้วย
ได้
รู้สึกว่าแบบมันใสไปนิดนึงอันเนี้ย
กาแฟเกาหลีอะ
คือกลิ่นถ้าพวกกาแฟสดกลิ่นมันจะต้องมาแรงกว่านี้
ใช่ใช่ อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากฮะ
อันนี้อร่อย
แต่กลิ่นไม่ดี
ใช่ให้สโกไปทำ
อันนั้นจืดไปเลยเจอเนี้ย ไม่หวาน แต่มันไม่หวาน
แล้วก็ อร่อยดีนะ ในฐานะคนชอบกินน้ำมะนาวก็รู้สึกได้รสชาติมะนาวดี
เดี๋ยวแวะซื้อสไปซ์กลับบ้าน
<laughs> ประมาณนี้เดี๋ยวจะรีบไปต่อนะฮะ
ต้องวิ่งกลับ
ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันไม่เจอหน้ากันแล้วขอบคุณแขกรับเชิญครับ
เป็นค่ะ
พาอาเที่ยว <laughs> พาอาเที่ยว EP 1
EP 1ค่ะเที่ยว
แล้วเจอกันใหม่ฮะ คลิปต่อไปยังไม่รู้จะไปไหน <laughs> เดี๋ยวล่ำลากันด้วยสะพานภูมิพล1และภูมิพล2ที่สวนคลองลัดโพครับ See you บางกระเจ้า half day trip ไม่ half ดีด้วยประมาณ 3-4 ชั่วโมง
เฮ้ยก็หลายอยู่
เดินเพลินครับ
ออกจากบ้านกี่โมงบ่ายโมง
ใช่จริงๆมาได้ทั้งวันนะ แนะนำเจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายเลย <laughs>